สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยกับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปตอบคำถามค่ะแนะนำนะคะการทำประกันแบบบำนาญนะคะสำหรับคุณผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะช่วงเดือนนี้นะคะก็มีหลายๆท่านนะคะทักประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ทักกิ๊กกันเข้ามานะคะช่องทางไลน์เลยค่ะแอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะฝากติดตามช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับนะคะ เคสนี้นะคะจะเป็นเคสของคุณผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะโดยโจทย์ที่กิ๊กได้รับมานั่นก็คือต้องการลดหย่อนภาษีแล้วก็วางแผนเกษียณด้วยนะคะโดยกำหนดเบี้ยประกันมาให้กิ๊กคำนวณให้นะคะโดยให้เบี้ยประกันอยู่ในช่วงที่ สองแสน ถึง สามแสน บาทนะคะและนะคะจริงๆแล้วท่านนี้ต้องการรับเงินบำนาญต่อปีก็ประมาณ แสนสอง นะคะกิ๊กก็เลยทำไปเป็นตัวอย่างสาม option ด้วยกันเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังคลิปนี้นะคะลองดูเป็นไอเดียนะคะแล้วหากสนใจแผนประกันบำนาญแผนนี้นะคะก็สามารถแจ้งเพศแจ้งปีพศเกิดมาให้กิ๊กได้นะคะเดี๋ยวกิ๊กจะทำแผนแบบนี้แล้วก็สรุปแผน